รถบุรีบ่กล้าไปเลย น้ำท่วมเวียงจันทน์
น้ำท่วมเวียงจันทร์ ไอ้น้องรถเฮาสิบ่ตายกลางทางวะ
ได้รถก็มาได้รถเขาก็มาได้
เนาะ
ยาน
เออ
เอาไปได้เขาก็ไปได้นะ
เขาคิดเห็นสมัยโรงเรียนเลยนะมันนี่ ลงทุน
โอ้ไก่เด้อ
เออ
ถ่ายเอาเลยถ่ายเอาเลย้น้ำท่วมเวียงจันทน์
โอ เห็นบ่เห็นบ่
พูดถึงนี่ขึ้นถึงนี่
ต้องข้างหน้า โอ้ขึ้นทางนี้เลยว่ะ
เออชิได้จ้ะ
เห็นอยู่บ่ ว้าน้ำท่วม เออ น้ำท่วมเวียงจันทร์ทุกคนว้าด ว้าอันนี้อยู่เวียงจันทร์เลยนี่ ตอนนี้อยู่แถวใดก็ไอ้นอนี่นะเขาเอิ้นน่ะ ตลาดเฮ้ย ตลาดมืดเลยบ่ เรือ น้ำท่วมแห้งเลย คุณ เบิ่ง อู้ ตอนนี้เรากำลังจะ ข้ามไปฝั่งไทยแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าไอ้นอมาส่งเราอยู่ เวียงจันทน์แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะไปโละซื้อเครื่องแต่ว่า เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วม รถจักร โห นี่ ลุยน้ำ ป๊าด น้ำท่วม เออ ไปบ่ได้ ตอนนี้เขากำลังลุ้นอยู่ว่ารถเฮาสิรอดบ่แต่ว่าอันนี้เป็นรถโอ้รถฮาลาด มีรถคิวเลยเนาะ อันนี้เป็นซูรูมขายรถแต่ว่าถึงน้ำท่วม อู้ท่วมสูงเลยเนาะเนาะ โห น้ำท่วม ตอนนี้ฝนลงฝนเริ่มรินมาแล้วเพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกหมดคืนเนี่ย นี่มันท่อระบายบ่ได้ มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำท่วม โอ้ น้ำท่วมจ้า เนาะ บรรยากาศน้ำท่วม เกิดมาก็หาเห็นน้ำท่วมในเวียงจันทน์นี่แหละ ตอนนั้นอยู่ตอนนั้นอันตอนที่มันท่วมตอนที่น้องอู้เฮียนน้ำบูแห้งป่านนี้ เออ คุณผู้เดินกระไลสดเต็มอยู่ <laughs> อ๋อมีเหืออีก อันนี้ตลาดลาว
เอาสิ
เอาไหมน่ะ เออเขาอ้อมไปเนาะเวลาเขาอ้อม อันนี้เป็นตลาดลาวโอซี่
น้ำท่วมมา
อันนี้เส้นออกไปทางนี้ก็จะเป็น13เหนือเลยเนาะ นี่13เหนือเลี้ยวไปทางพุทธโอ้ ป้า โห ท่วมแท้ท่วมมากนี่ อีกหน้อยนึงมันกัดซีพ้นออกจากมองนี้ละ อ๋อตัวเดอที่มันนั่นอู้เฮือนกับเจ้า ตัวเดอที่มันแบบว่าต่ำๆในอยนึงนี่เกี่ยมโตเนาะ อู้หาขายยุคขายยาหมดเลย อืม ท่วมหมด เอาเขาจะว่านแห่เตี้ยนี่ เว้ยหนอว่านแห่เอามอง เอออันว่านแห่เอาปลาว่านแห่เอามอง <laughs> เออ โอ้โห คักแท้ ตอนนี้อูกับพี่แบงค์กำลังจะข้ามไปฝั่งไทยเนาะ เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าพี่แบงค์เป็นไผ่พี่แบงค์ก็คือเป็นพี่เขยของน้องอูเนาะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟัง
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟังนะว่าเป็นพี่เขยแบบไหนเพราะว่า
ว่ารู้จักกันได้ยังไง
รู้จักกันได้ยังไงเนาะมื้อนี้เขาสิข้ามไปแต่ว่า เอื้อยของน้องอูข้ามไปก่อนแต่ว่าพวกน้องอูติดธุระก็เลยข้ามน้ำหลังเนาะ <laughs> อันนี้
เราขนอะไรไปเนี่ย
นี่ซื้อแหนมเนือง
เย้
อันนี้แหนมเนืองแล้วก็มีแหนมเนือง4กล่องเอาไปฝากพี่วันแล้วก็ไปฝากป้าน้องอูที่อยู่ทางอยุธยา
อืม
แล้วอันนี้ก็ซื้อข้าวจี้
ข้าวจี้
ข้าวจี้
คืออะไรข้าวจี้คืออะไร
<laughs> ภาษาไทยเอิ้นอย่าง
ขนมปัง
ภาษาลาวเอิ้นข้าวจี้เนาะ <laughs> ไอตอนนี้เราคือมาซื้อกันซื้อตั๋วรถเมล์ก่อน
นะ
ซื้อตั๋วรถเมล์30,000 กีบ2คนอ่ะ ซื้อตั๋วนั่นแน่ปีรถแดเอาสองปีเจ้า พอดี20,000เนาะ เป็นเงินไทยก็30 บาท นี่ 30,000โอ้ อาจจะเป็นรถคันนี้แล้วมั้ง พี่แบงค์นี่ไงคันนี้เลย ไป
คนเยอะเลยนะ
แมนเดี๋ยวเราพากันไปขึ้นรถก่อน นี่ สภาพ โอ้เขาจี้
มีแต่ของกินครับไปฝากคนที่ไทย
แมนของกินลาว เอาไปฝากอยู่ฝั่งไทย
คนไทย
เฮ้ย ตอนนี้พวกเราสองไอ้น้องข้ามมาฮอดทางฝั่งไทยเนาะแต่ว่ามาต้องกรอกเอกสารที่จะเข้าไทยในหนึ่งที่จะไปด้านต่อหมอคือแต่ก่อนนี่มันจะมีใบวัคซีนตัวนี้ก็คือแบบต้องมีใบวัคซีนแล้วก็มีอันนี้เขาจึงถึงจะนั้นได้แต่ว่ามางวดนี้ก็คือ เพิ่นบอกว่า
ต้องกรอกเอกสารเดินทางด้วย
ขอแค่มีอันนี้ก็คือย่างสแกนผ่านมาแล้วบ่จำเป็นต้องเขียนใบอันนี้แล้ว
ใช่
ยกเลิกไปอีกอันหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้สะดวกสบายหลายขึ้น
อูไม่มากี่ปีละ
ฮะ
ไม่มาไทยกี่ปีละ
ไม่ได้มาไทยตอนก่อนโควิดแล้วก็ไม่ได้มาเลย
อือฮึ
เดี๋ยวจะน้อยเดี๋ยวพี่วันสิมาฮับเนาะ เดี๋ยวพวกเราไปเจอกันอยู่ทางหน้าเลยเพราะต้องกรอกเอกสารอีกอย่างยุ่งยากค่ะ สบายดีน้องคาย <laughs> สุดท้ายสองไอ้น้องเขาก็มาถึงหนองคาย <sighs> เดี๋ยวยางๆมาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้พี่แบงค์ <sighs> ก่อนจะออกมาได้เนาะแบบมื้อนี้คนหลายแฮงเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์แด่ คนหลายแล้วก็เลย เก็บเครื่องเก็บของอีหยังมา เสื้อสีแบบเซ็นออกเอกสารข้ามมาได้ เส้นทางที่คุ้นเคย ด่านพรมแดนหนองคายยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย Welcome to Thailand
ค่ะ
<laughs> เป็นสีเหลืองๆอันนี้เนาะ
ไปผจญภัยประเทศไทยกันต่อเนาะน้องอู
แม่น <laughs> แบบ
ไปจุ๊ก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 ไม่ครับไม่ครับมีคนมารับครับ
คือ เราจะ ไปนี่เขาก็คือเราจะไปขึ้นรถไฟเนาะพี่วันจะมาฮับเราทุกคน พี่วันจะมาฮับแล้วก็ พี่วันจะไปส่งอยู่ที่รถไฟแล้วเราก็จะเดินทางไปที่ อยุธยาเนาะพี่แบงค์เนาะ
ใช่ครับ
ฮอดพุ่นประมาณจักโมงนี่ สายๆพุ่นมั้งเนาะ
นอนเหรอครับ
ตอนนี้อูมาอยู่กับพี่วันแล้ว <laughs> หัวหน้าแก๊งเซิร์นยิ้ม <laughs> คือว่าเห็นหน้ากันโดนแหงประมาณเดือนหนึ่งเนาะ วันนี้อันเสี่ยวยาไปให้แม่นอแล้วก็เสี่ยวอัน แหนมเนืองไปฝากแม่นอนำแล้วก็ฝากพี่วันอาจจะบ่ได้ไปแวะพี่โรดเด้อเพราะว่าตอนนี้ท่านมันจะ5 โมงแล้วอู้ท่านต้องเอายาไปให้แม่นอแล้วพี่วันก็ต้องกลับมาส่งอู้ที่รถไฟ เขาอาจจะแยกกันที่รถไฟเพราะพี่วันต้องไปส่งอู้อยู่ที่รถไฟคือมานี่ก็คือคนที่อาวุโสที่อยู่ในหนองคายก็ต้องเป็นพี่วันกับพี่โรด <laughs> บูฮูจะไผ่เลยนอกจากนั้น
มาแบบรีบๆโพดเนาะน่าจะมาค้างสักคืนเนาะ
บอทันเพราะว่ามาฟาวแล้วพี่นะ
เพราะเมื่อวานผมมัดแขน
เมื่อวานนี้มัดแขน
อ๋อ โอ้เพิ่งผูกแขนเมื่อวาน
ใช่เพิ่ง
โอเคเมื่อ
นี่เหรอคะ
มัดแขนเมื่อวานเพิ่งเสร็จแล้วก็มานี่เลย
วานแล้วก็มาวันนี้
แล้วหลังจากนี้ล่ะ
<laughs> เคยลาวเคย
ก็
คือตัวเองมาอยู่ไทยหรือเอาภรรยากลับ
คือผมมาทำงานผมหยุด เอาแฟนผมอยู่ที่ไทยอยู่แล้วโดยปกติ
อ่ะ
เออ
เขาทำงานอยู่ที่นู่น
ทำงานอยู่ที่ไทยอยู่แล้ว
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเอ้าเป็นญาติกับคนนี้
เพิ่งเออเพิ่งรู้กันนะเป็นญาติกันเป็นญาติแบบที่อีกได
สักพักนี่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
พี่สาว
พี่สาว
เออ
เป็นคนลาว
เขาว่า
เป็นคนลาว
พี่สาวเขาเป็นพี่น้องกันกับคนนี้กับอูคาม
มาอยู่ลาวอยู่แล้วตัวเองมาทำเป็นคนไทยที่ข้ามไปทำงานเหรอ
ไม่ไม่พี่สาวอัวข้ามมาทำงานที่กรุงเทพ
ไม่ไม่ ผมมาอยู่กรุงเทพ แล้ว
เออ
เออ
มาเจอกับผม
แล้วมาเจอกับพี่เขย
อ่า
อ๋อมาเจออยู่กรุงเทพ
กรุงเทพใช่
กรุงเทพ
แล้วกลับไปผูกแขนกันที่
ที่ลาว
ลาว
อ๋ออ้าวแสดงว่าลาวเสียดุลแล้ว
อืม
อ่าใช่ใช่
คนของคุณมาอยู่ไทยละ
<laughs> จะมีงานแต่งอยู่จะแต่งที่ทะเลเนาะพี่
ใช่ครับแต่ง
อ่า
อ๋อ
ที่กระบี่ที่
ที่กระบี่
เดือนธันวา
แต่ท่านว่า
อ๋อไปกระบี่เลยเหรอ
ครับ
เออเออ
ใช่ใช่ ผมคนใต้
ของคนใต้
แล้วเราก็เลยอยากจัดที่ทะเล
อ๋อ อ๋อ
อ่า
กระบี่โอ้โห
อืม
เฮ้ยเราได้ไปเที่ยวกระบี่เหรอ
นี่โอ้ยังอยากให้แม่กับพ่อมายังว่าเอออยากกลับไปนี่จะไปทำเรื่องอันทำพาสปอร์ตให้แม่กับพ่อไงอยาก
อ่า
อ๋อ
พามาเที่ยวแบบไปงานแต่งญาติแล้วก็เที่ยวทะเลอะไรประมาณเนี้ยเออ
กระบี่ทะเลสวยนะพี่เคยไปครั้งเดียวในชีวิต
เออ แม่นบอ
อ๋อสวยมาก
เออ
เออ
หาดอะไรนะลืมแล้วอะไรนางนางอะไรสักอย่างอะอะไรไม่รู้
เออ
พวกอ่าวนาง
เอออ่าวนางเออพี่เคยไปอ่าวนางครั้งเดียวเองไปที่เดียวไม่ได้ไปที่อื่นอีกเลย
อ่าวนาง มีเส้นที่คุ้นเคยเนาะตอนนั้นมานี่ก็อยู่แถวๆเนี้ยเนาะ <laughs> ไปไปมามา มองนี่
ไปไปมามาของนี่ หนองคายมันเมืองเล็กไงทันไหมไม่ทันแล้วมั้งนี่
ไม่ทันแล้วไอ้อย่างบ่ทันบ่ทัน
ไฟแดงนี่ไง
บ่ทันแล้วมี
คือจะเหยียบ120แล้ว
นี่ มาแล้วมาแล้วถึงแล้ว
มาฮอตแล้ว
นั่งไง
อู้ ใครเนี่ย
น้องน้อง
เต็มไปหมดเลย
เอียอีหยังก็
เปล่าเปล่าเราตกใจเขาอันนี้เอาของกล่องไว้
แต่กำลังเตรียมค่ะกำลังเตรียมสมบัติกันใหญ่
เอายาก่อน หลายแหงเขาจะงงว่าเป็นกล้องไหมยัง อันนี้
ไม่ใช่สองกล่องเหมือนเดิมไหมกล่องเดียวป่ะ
กล่องเดียวค่ะ
อ๋อโอเค
ที่วันหนึ่งกล่อง
ครับ
สองกล่อง
โอเคโอเคไปลง ต้องลงไปเลยเนาะ
จ้ะ
เข้าไปเลย
ลงไปด้วยกันเนาะ
จ้ะ
โอเคไปเลย ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
สวัสดีพ่อ
สวัสดีครับสบายดี
สวัสดี
โอ้
อันนี้เอาแหนมเนืองอยู่เวียงจันทน์มา
นี่
โอ้
ฝาก
อะ
พ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ข่าวดีขึ้นแล้วบ่แม่
ถอดเฟือกแล้วแต่
โอ้ใกล้แล้วตัวนี้ใกล้ได้ไปเที่ยวแล้วตัวนี้
เบาขึ้นกว่าเก่าอีก3 โล
โอ้ค่ะขอบคุณลูก
อันนี้แหนมเนืองเอามาฝาก
ก่อนนี้ยก
โอ้
เวียงจันทน์
ขาหนัก
ขอบคุณมากอิ่ม
อันนี้
เอาเหรอคะ
ไปเอาผ้าห่มให้น้องเผื่อนั่งรถ
สบายดีขึ้นแล้ว
โอ้โหมี
แน่วางอยู่เตียงแม่คืนนะโม
นะโม
สวัสดีค่ะหรือยังนะโมน่ะ
สวัสดีป้าวันหรือยังลูก
คนไม่สวัสดีจะไม่สวยนะ
หนูจะไปขี่ม้าหมุน
อ๋อจะไปขี่ม้าหมุน
คือ มีงานเหรอครับวันนี้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ให้น้องอู จ้ะ
ได้ไปหนูได้พาไปดูบอลลูนไหมคะได้พาหนูไปดูบอลลูน
โอ้ มาที่ได้ของฝากตลอด
เขาจัดงานโอท็อป
ผ้าผืนน้อยๆเผื่อหนาวนั่งรถลูก
เออ โดย
สิไปกรุงเทพใช่ไหม
โดยไปกับ
จ้าเนี่ยค่ะไปกับพี่
ไปลง
พี่เคย
เขาค่ะ
อยุธยาก่อน
โอ
โอ้อยุธ
แล้วก็
้
ยาก่อน
ลงอยุธยา
ไปรถไฟ
โดย
โอ้
เออ
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วจ้ะแม่ก็เลยเดี๋ยวพาไปส่ง
ใครอยู่ มีหมู่อยู่บ่หลงดอก
ยิ้ม
มี
เข้าไปคน
จ้ะ
หมู่อยู่ยังมีเอื้อยอีก
เดียว
ใช่
แล้วก็มีหลานอีกคนนึงอีกไปนำกันหลายคน
โอ้เข้าไปคนเดียวระวังหลงเด้อ
ไปไปเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน
นั่งเก้าอี้พุ่นนะ
นั่งเก้าอี้ลูก
อัน
โอ้ยบ้านรก
น้ำมากิน
จะโมงเหรอ
หน่อยเด้อ แม่บ้าน
เดี๋ยวจะน้อยเดี๋ยวลูกที่จะไป
แม่นอระวังด้วยแม่นอค่อยๆนะคะค่อยๆนะค่อยๆนะถ่ายก่อนเพราะว่าอูต้องถ่ายตอนตัวเองมาใช่ไหม
ได้ มันพอดี พอดี
นี่เอาพี่วันมาส่งอยู่สถานี หนองคาย บังเครื่อง
มีอะไรให้ช่วยถือไหม
มาพี่แพงจับไว้ว่า
ไม่เป็นไร ไปถ่ายคลิปกันก่อน
แบบทุลักทุเลแบบเนี้ยเนาะ คือมัน
รสชาติชีวิตรสชาติชีวิต
ชาซี อันนี้เคยมาเที่ยวนึงตอนนั้นมากับอาจารย์นุกูล
อ๋อ
อาจารย์นุกูลพามาตอนนั้น
เอาเอถือให้ไหม
ใช่
ไป
ขอบคุณค่ะ
นี่
มาหนองคายบ่ฮู้จักไผเลยนอกจากพี่วันกับแม่นอโลด
นี่ค่ะไหนพี่สาวพี่สาวมาหาพี่สาวอุ
โอ้ยยักษ์อยู่อย่างนี้ <laughs> บ่แม่น
<laughs> เฮ้ย
เคยบ่อยู่ยังก่อนมาอยู่เนาะ
สวยสะดุ้งแล้ว
แล้วยังบ่ได้เอาเครื่องลง
โทรหาก่อนแล้วงั้นเรากองของไว้ตรงนี้ไหมล่ะแล้วเราก็
พี่ไปกันก่อนเลย
ค่อยโทรหาใช่ใช่เดี๋ยวพี่พาอู่ไป
ไปอันนั้นบ่
วางดีๆ ไป
ไปอูไปเดินเล่น
โอเคโอเคไป เดี๋ยวไป ย่างลิ้นเบิ่งตลาดหน้อยหนึ่งเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้
แล้วก็สิขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางไปอยุธยาเนาะทุกคน สิอากอนรอขึ้นรถไฟเนาะก็คือพี่วันสิพามาย่างอ่ะตลาดนัด
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์อยู่หนองคายเนาะ ก่อนสิขึ้นรถไฟเหลือประมาณเหลือเวลาจะประมาณชั่วโมงหนึงบ่นี่
ใช่ใช่แล้วก็
เหลือเวลาชั่วโมงหนึง
เขาเป็นตลาดที่อยู่ตรงรถไฟพอดีมันใกล้ไงเราเดินมานิดนึงเราก็ถึงแล้ว
โอ้มันใกล้กัน เนาะ พี่วันบอกว่าบ่มีต้อยกับอู้บ่อยู่แล้วเหงา
<laughs>
<laughs> บ้านเป็นเงาเงาคนบอก <laughs>
ไม่มีใครมาพาเล่นอะไรนะ
เออ
ละครสั้นเหรอ
พาเล่น เออ
<chuckles>
มีไผ่มาทำอาหารให้กิน
เออ ตอนนี้ก็ กินแต่ข้าวต้มทีนี้
กินแต่ข้าวต้ม
น่าสงสารเนาะ <chuckles>
<laughs> ช่วงนี้พี่วันอยู่กับเจ๊คำเจ๊คูณ
เออ
อ๋อตลาดมีคนมาหลายอยู่เนาะ
เออเราเดินลัดไปกับเขาไหมเห็นไหมเขาเดินลัดมา
เออย่างตามเส้นทาง เอาเมื่อกี้เอาเครื่องไป ให้แม่นอนแล้วก็มารถไฟเลยเนาะเพราะว่าย่านเวลามันบ่ทัน
อุ้ย ดูไอ้ที่โม่โมลี่เขาสวยๆเห็นปะ
อะไร
เห็นปะขาวๆน่ะ
เป็นไม่เอียงอะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อูบูฮู
เขาเหมือนกับว่าถ้าทำข้าวตอกแตกนะบางคนเขาใช้ข้าวตอกแตกรู้จักข้าวตอกแตกไหม
ข้าวตก
ข้าวที่มันเอาไปคั่วแล้วมันแตกขึ้นมาน่ะ
เออ
เออบางคนเขาใช้ตัวนั้นแต่อันนี้ไม่น่าใช่เนาะอันนี้น่าจะเป็นผ้าหรือเปล่า
บ่ฮู้คือกัน
เออแต่เขาไว้ประดับไงก็สวยดีตามบ้านตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ใช้มือถักเอามั้งนี่
น่าจะแม่น
เออ เดี๋ยวใส่แมสก่อนคนเริ่มเยอะละ
เอออันนี้เพิ่นขายเบียร์ไม้โอ้ ขายเฉาก๊วยด้วย อืม
คือโซนนี้จะเป็นขายของมือสองนะดูตรงนี้จะเป็นขายเสื้อผ้ามือสองแล้วก็
อ๋อ เออ
เครื่องของใช้น่าจะเป็นโซนข้างบนแล้วก็ของกินอยู่ข้างหน้าเลย
อืม อ๋อ
เออ
ของกินทางหน้า
ไป
ตัวนี้เป็นโอ้เขาจะเอารถมาเปิดด้วยเนาะ
เออไม่ขนรถมาแต่รถไม่ค่อยได้เปิดแต่ว่าใส่ของมาแล้วเขาเอารถมาจอดไว้ข้างหลัง
อ๋อโดย อุ๊ย รถไฟมาบ่ เฮ้ยน้ำ
นั่นน่ะสิดูดิเขาเดินไปยังไงทางนู้นอ่ะ
เออ โอ้เสียง แต่ว่าของขายทางพุ่นหลายหลายแต่ว่าเขาถ่ายบ่ได้ย้อนเพลงมันดัง
อืม
เขาก็เลยมาถ่ายทางนี้ให้ทุกคนเบิ่ง นี่
นี่เสื้อลายสก๊อต
สไลด์สกอต
ว้าวนี่ชุดหาหนอ
<laughs> สีขาวอ่ะ
เออสีขาวชุดหาหนอื
อ มพอดียุงกินหัวหมดเลย มันครบหัวตั้งแต่จนฮอดตีนบู
เออจริงก็ไม่แพง
นี่กางเกงสวย
เออตัวละ 200
สอง 210
คือเขาเป็นตลาดนัดที่แบบว่าราคาแบบราคาพอฟังไง
ราคาย่อมเยา
เออราคาย่อมเยา
<laughs> โดย
ฝากร้านหน่อยค่ะ
<laughs> จ้าใจนะ นี่ โอ้โหแพงละ
ได้อีกละ
เพลงแล้วเห็นแล้ว
ทุกครั้งที่มีน้ำตา ไอ้กระเป๋า
อ๋อใส่สูทลิเกฮอลเลย
นี่มีการลงทุนนะแบบว่ามีการแต่งตัวแบบว่า
เออ
ขายเสียงแต่ว่ามีการลงทุนเนาะ
เออ เออ
เออ
อันนี้ไม่อย่างอันนี้
อันนี้ไหนรีบขายปลาไง นี่มีปลากัดแล้วก็อันนี้ก็ปลา
ตักเอาอ่ะ
ใช่
ตักเอาเลย
ก็นี่เด้สวิงนี่เด้ตักแบบคุณจะเอากี่ตัวคุณก็ตักไง
อ๋อ อ๋อคิดว่าคือว่ามันเป็นเจี๊ยะบูแม่นเนาะ
ไม่ใช่อันนี้อยากได้กี่ตัวก็ตัก
อ๋อ บ่เอาค่ะบ่มีอันเลี้ยง
ไปตักของเขาเล่นเดี๋ยวเขา
ตัวเท่าไหร่
นี่แล้วแต่นี่เดี๋ยวเห็นไหมอันนี้ก็ตัวละ 40
อ๋อตัวละ 40
อันนี้ก็ตัวละ5 บาทซื้อ 10แถม1ตัว
อ๋อ อ๋อ
อุ้ยอันนี้ปลาน่ารักจังเลยดูสีนี่
เอานี่นะมันใหญ่มาแล้วเป็นตัวใหญ่ๆเห็นปะ
ใหญ่ไหมคะมันใหญ่สุดได้เท่าไหร่คะ
ชอบมาสอน
อ๋อใหญ่สุดเท่าปลาสอด
ปลาสอดโอ้
อ๋อ
อ๋อไม่เคยเห็นเด็กเลย
อุ้ยแต่ทำไมมันสวยจังเลยเนาะ นี่คือสีธรรมชาติเขาเหรอคะ
อ๋อ
ว้าว
อุ้ยอันนี้นะพี่วัน
อุ้ยเต่า
เฮ้ย
น่ารักจัง
เต่าญี่ปุ่นตัว 150
มันเป็นเต่าน้ำหรือเต่าบกเต่าน้ำเนาะแช่ขนาดนั้น
เต่าโบกค่ะ
อ้าวเหรอ
ได้ทั้งโบกทั้งน้ำ
อ๋อ โอ้กุ้ง crayfish เดี๋ยวนี้ยังขายได้อยู่แล้วนี่เขาว่ากุ้ง อะไรนะเขาเรียก เออ
เคฟิช
เออไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้น้ำจืดน้ำจืดอ่ะเหมือนกับกุ้งมังกรน้ำจืดอ่ะ
อ๋อ
เออ เหมือนกับว่าอร่อยเหมือนกุ้งมังกรอ่ะแต่ว่ามันเลี้ยงในน้ำจืดไง
อ๋อ
พอตัวโตก็จะใหญ่เท่ากุ้งมังกรเลย
อ๋อ
crayfish นี่ช่วงหนึ่งดังมาก
อ๋อ โอเค
ป่ะโอ้รถไฟรถไฟ
โอเคไปอู้รถไฟ เขาฟ้าให้คนข้าม
อ๋อดีจังจอดให้คนข้ามด้วยอ่ะ
เออ
น้องอู่เตรียมเสบียงค่ะ
เอาของกิน กินมันสิบ่ฟุ้งบ่
เตรียมเสบียงไป บนรถตู้เนาะ
กินจะแบบ
เอ้ยบนรถไฟบนรถไฟค่ะ
พี่วันกินไหมเนี่ย
กินเป็นเอ้ยเพิ่งทำเอาไปดอง
เอาไหมบอก
อยู่ที่บ้าน
50 บาทไหมคะให้เป็น100
นี่ค่ะเขาก็จะมีผักดองหลายๆอย่างเนาะ
อันนี้เป็นผักบอนน้ำ
ผักบุ้งเหรอไม่ใช่เหรอ
ผักบออ๋อบ่แม่นผักบอนน้ำ
อ้าวเหรออ๋อ
แมงดา อันนี้จะไม่ใส่แมงดานั่นแมงดา
เออนั่นผักบุ้ง โอ้คุณจะกินกันหมดไหมเออ
พอแล้ว หมด
เกาแจ่วตัวไหนคะทีนี้ก็มีแจ่วให้เลือกเยอะเลย
โอ้มีน้ำพริกอันเดียวเนี่ย
แจ่วแมงดาป่นปลาทูแมงดาแจ่วเห็ดฟางซุปเห็ดใส่มะเขือป่นปลาทูไม่ใส่แมงดา
ซุป อืม
น้ำพริกกะปิแจ่วมะเขือเทศ อยากได้อันไหนสั่งมาเลยจ้า พร้อมขาย
เอาอย่างวะค่อยละงงเลยบัดนี้
<laughs> เยอะเยอะ
ตั้งทันบนอลูกค่ะ
ฟังบ่ทันเลย อันนี้แม่นอันเจียวอย่างเนี่ย
แจ่วเห็ดฟางค่ะได้เลยข้างหน้าเลย
แจ่วเห็ดฟาง
อ๋อเจ้าเฮ็ดฟางนี่
อ๋อ
ผงเท่าไหร่
10 บาททุกอย่างค่ะ น้ำพริกราคาเดียว
คุยรวมเป็นเท่าไหร่
10 บาท10 บาทเลยนะคะ
70 บาทค่ะ
80 บาท
เท่าไหร่นะคะ
70ค่ะ
70
70 บาท
10 บาททุกอย่างนะครับ มีขานะครับ20 บาทซาบะนอร์เวย์นะครับ มันนุ่มนะครับ ไม่คาวนะครับ
ยกมายกมา
ใช่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ได้พัก
นี่ตังทอน
พริก
โอเค
มาแล้วเหรียญมาแล้ว
ป่ะ
เข้าถุงเท่าไหร่5 บาท
เอา3 ถุงไหม
4 ถุงบ่มีสี่ถุง
เออเนาะเผื่อพี่แบงค์กิน2 ถุงเนาะ
ถุงแล้วก็ อันนี้
ไม้เท่าไหร่
ไม้ละ5 บาทค่ะ
นางช้อปปิ้งเตรียมเสบียงวันนี้จะปาร์ตี้อยู่ในรถไฟ <laughs> จัดปาร์ตี้ในรถไฟ
2 4 6 7
คุณไม่กินอย่างอื่นเลยเหรอคุณจะกินแต่ไก่เหรอคะ
เออ
หมูก็5 บาทนะคะมีอย่างอื่นด้วยนะคะ
อันนี้หมูอ่ะเอาอันนี้ไก่ว่ะ
5 บาททุกอย่างใช่ไหมคะ5 บาททุกอย่าง
ฉันเปลี่ยนก่อนเด้อฉันเด้อโอ้ขอโทษขอโทษ
เครื่องในก็5 บาทตับอันนี้อะไรคะ
ตับค่ะ
อันนี้ตับอันนั้นอันนี้หัวใจเหรอหรือกึ๋น
กึ๋นค่ะ
กึ๋น
กึ่นวะอันนี้ภาษาเราภาษาไทยเอิ้นกึ่น
กึ๋น ภาษาไทยมันคือกระเพาะ
อ๋อภาษาเราเอิ้นอันเอิ้นไต
อ้าวเหรอเออเออใช่น่าจะใช่
พอดีเป็นเท่าไหร่จ๊ะ พอบ่
มาเอ้ยถืออันนี้ให้
เป็น80 บาท
80 บาท
ตอนนี้คุณหิวใช่ไหมคะ
แม่นแล้ว
ดิฉันกลัวว่าคุณจะมาช้อปปิ้งจนคุณจะกินไม่ไหวบนรถไฟนะ
ไป
ไปไหนต่อเรา
ไป
ไม่อยากพาอู่คำไปเจอของกินอีกเลยอ่ะกลัวอู่คำจะท้องแตกอยู่บนรถไฟนะนี่
อู้จับอู้จับ
ฮะ
อู้จับก่อน
ไม่พี่ถือให้เอาถือนี้
อ่า บ่มีอย่างอะติบอก
อันนี้ก็น่ากินดูสิ
โอ้ยไม่เอาละ
ไก่ทอดเกาหลี
อุ้ยอาหารทะเล กิน เฉาก๊วย ซื้ออย่างไปกินเนาะ เห็นหน้ากับหัวเนาะมันจะสอบปลาว ที่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ
นี่แต่เป็นแต่แซ่บจริงๆอ่ะ
เข้าใจเลย ว่าเป็นอย่าง
อะ
เข้าใจเลยว่าเป็นอย่างมาอยู่ใน
โอ้ดูซี่โครงย่างเป็นแผ่นๆเลย
อ๋อไม่เอาแล้ว กินบ่หมด
โอ้
น้ำเปล่า ซื้อน้ำบ่ ซื้อน้ำไปกินเอาน้ำเปล่า ซื้อน้ำเปล่าบ่มีบ่นี่ส่งไอ้น้องเขาได้อัน ไอบีว่าอันอูซื้อมากินยากยาก <laughs> มาละเอย <laughs> มากอัน
ดินไหม
บักดินไม้เอยเจียวดินฟ้าบอก
คนไทยเอิ้นหยังบุ อืม
แล้วก็มีเจียวพี่แบงค์ยังโบมาปะนี้ไปหาเลาะซื้อเข้าแต่ว่าอูนซื้อมาก่อนละพี่วันกลับเมื่ออันนั้นเด้อพี่วันนั้นกลับเมื่อบ้านแล้วเพิ่นมาส่งแล้วเนาะก็ขอบใจพี่วันที่มาฮับมาส่ง นี่ ตับ แม่นบอก
ตับเขียว
ตับเขียว
เอาข้าวต้มปลา
ใช่ป่ะ <laughs> วันนี้พวกเราสี่คน สิพากันขี่รถไฟไปที่อยุธยาเดี๋ยวจากน้อยนี่ก็ขึ้นรถไฟเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วทุกคนวิดีโอนี้กาลาทุกคนไปก่อนเพราะว่าเมื่อยแหงทุลักทุเลก่อนสิมาฮอดตั้งแต่เช้าจนจำแรงคำเอาซื่อๆ ใช่ป่ะ